ใครดีครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ เด็กชาย ปราณพันเมืองจากอนุบาลประทิวครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณอภิชาปัญญาอาจองค์นะครับ ประธานกรรมการบริษัทซากุระโปรดักส์ไทยแลนด์จำกัดนะครับ ขึ้นมอบของรางวัลนะครับ รวมถึงทุนการศึกษาให้กับน้องครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์นพดลเนตรดีนะครับผมถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ทุนการศึกษา 6,000 บาท พร้อมผลิตภัณฑ์สีและเครื่องเขียนจากซากุระมูลค่า 2,000 บาทนะครับ รวมถึงได้รับใบประกาศนียบัตรนะครับ จากโครงการซากุระอาร์ตคอนเทสนะครับ